ปล่อยตรงนี้เลย
แต่มันจะออกโซ่เนาะเพราะฟังดีๆ
ใส่เรา
ปล่อยตรงนี้เลย
โซ่เฉยๆไม่ใช่โซ่กะ
โซ่ขา
โสโสกาเดินพอเป็นโซกา
โซ กาไง
โซ่ขา
เออมันกลายเป็นเหมือนโซ่ขา
อะไรนะ
เหมือนโซ่ขา
โซ่โซ่
อ๋อโซ่ขาเหรอ
จะได้ยินโซ่ตลอด
โซกานี่ไง
เออนั่นแหละ
โซ กา
งานนี้เขา
โซกาเสียจนน้ำตาไม่ไหล โซกา
แกไม่รู้เหรอว่าฉันตอแหล
ตา ตกใน
เออ
แกไม่รู้
แต่พี่ว่าเมื่อวานเนี้ยโอเคเลยนะมันดูลื่นดีอะ วันที่สิบเจ็ดที่ดูครั้งแรกนะรู้สึกไม่ลื่น
ใคร แล้วใครก็จะเห็นใจโซ
ไอ้กุ๊กมันกุ๊กมันบ้านเดี่ยวใบไม่ใช่เหรอไปที่ใบเหรอ
เออไปหาเนทแล้วไปเอาบันได
ไปเอาบันไดไปเอาบันไดไปเอาบันได
อ๋อไปเอาบันได
บันไดของมันหรือบันไดของเต้ของเต้ถืออยู่ บันไดใครอ่ะ
เสียใจเสียจนหัวใจ
เออไปไปไป
ไม่มี
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
พี่ผัดไทยไง
เต้นยังไงวะพี่บอกแต่มันไปเต้นไม่เป็น
ลำลิเกไงไบร์ทเคยดูว่าลิเกอ่ะเคยดูลิเกเปล่า
เออก็ เอามาบ้างดิ
ขยับไปขยับขยับ
ลูก ขยับหน่อย
เอาไปจะไปไหน
พอพอจะเอาก็
ดวงไม่ดี